คือจริงๆแล้วบาตรเนี่ยมันมาจากคำว่าบิณฑปาตะ บิณฑะแปลว่าก้อนข้าว ปาตะก็คือตกลง ตัวบาตรจริงๆเนี่ยโดยวัตถุประสงค์เลยเนี่ยก็คือเป็นที่รองรับก้อนข้าวที่ตกลงไป ใส่เงินลงบาตรพระเนี่ยได้ไหมความจริงแล้วโดยหลักการมันก็ไม่ค่อยถูกต้องนะเพราะว่าบิณฑบาตมันมีไว้สำหรับรับข้าวรับของกินยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันจะไม่ใช่มีแค่ก้อนข้าวแล้วมันก็จะมีก้อนข้าวต่อไปก็มีกับมีข้าวมีกับมีขนมหวานต่อไปก็มีดอกไม้ธูปเทียนขึ้นมามันผิดมาตั้งแต่ตอนที่เริ่มรับดอกไม้ธูปเทียนแล้วดอกไม้ธูปเทียนคนใส่ลงไปในบาตรถ้าสังเกตดีๆเนี่ยพระที่ท่านรู้เนี่ยท่านก็ไม่ขวางศรัทธาเวลาคนใส่บาตรลงมาปุ๊บก็ขวางศรัทธาไม่ได้อะใส่อะไรก็ใส่มาแต่พระท่านก็จะจับแยกออกไปต่างหากบาตรเนี่ยจากการที่รับก้อนข้าวอย่างเดียวณปัจจุบันนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการที่รับทานแล้วการทำบุญอะไรก็แล้วแต่ให้พระเนี่ยต้องทำผ่านบาตรหรือว่าทำใส่บาตรลงไปอย่างเช่นใส่เงินลงไปในบาตรในวัดเนี้ยเขาก็เอาเงินเหรียญหยอดลงไปในบาตรตามบาตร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 ใช่ป่ะประจำวันเกิดบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดความ blend blend ความเชื่อเกิดความเข้าใจผิดคิดว่าเอาเงินเนี่ยใส่ลงไปในบาตรพระได้ไม่น่าจะเป็นอะไรถามว่าผิดไหมตอบไม่ได้หรอกแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเจตนามันเป็นยังไงอะถ้าเจตนาอยากให้พระได้ประโยชน์ได้อะไรมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะการให้มันเป็นสิ่งดีโดยตัวของมันอยู่แล้วทานการให้เนี่ยยังไงถ้าเกิดว่าใครทำทานเนี่ยยังไงก็เป็นสิ่งดีอยู่แล้วไม่อยากให้โฟกัสแค่ว่าทำบุญกับพระเนี่ยจำเป็นจะต้องทำบุญด้วยการให้อย่างเดียวนะการทำบุญในพุทธศาสนาเนี่ยมันมีตั้งสิบอย่างบุญกิริยาวัตถุสิบประการลองไปศึกษาดูมีอะไรบ้างมีง่ายกว่านั้นเยอะนะการทำใจสงบสงบนี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญละอ่านธรรมะศึกษาธรรมะพูดธรรมะนี่ก็เป็นถือว่าเป็นบุญละก็ลองไปศึกษาดู สาธุเฉยๆก็ยังเป็นบุญเลยสาธุเฉยๆก็คืออนุโมทนามัยการทำบุญโดยการอนุโมทนาเห็นคนทำดีเนี่ยอนุโมทนาด้วยเห็นคนทำดีอนุโมทนาด้วยเห็นคนประสบความสำเร็จอนุโมทนาด้วยอย่างเงี้ยคือการทำบุญนะแต่คนส่วนใหญ่ที่มี fixed mindset เนี่ย mindset ไม่เติบโตเนี่ยพอเห็นคนทำบุญปุ๊บอ่ะอิจฉาพอเห็นคนทำบุญปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าอุ้ยหมั่นไส้พวก fixed mindset เนี่ยจะมีปัญหานะไม่ว่าอยู่ศาสนาไหนก็แล้วแต่อยู่คริสต์อยู่อิสลามอยู่พุทธอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ fixed mindset มีปัญหาหมดเห็นคนทำดีเห็นคนทำบุญไม่ได้ก็อิจฉาริษยาเขาแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าหมั่นไส้มากกว่าที่น่าจะอนุโมทนาเพราะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเรื่อง growth mindset fixed mindset เนี่ยพุทธศาสนาสอนให้เป็น growth mindset มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วการอนุโมทนาเนี่ยนี่มันเป็นวิธีการหนึ่งของพวกที่มี growth mindset นะเห็นคนประสบความสำเร็จเห็นคนร่ำรวยเห็นคนทำความดีแล้วเนี่ยเกิดเป็นแรงบันดาลใจอยากทำบ้างอยากมีบ้างอยากได้บ้างอยากที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปณจุดๆนั้นได้บ้างจริงๆแล้วถ้าเราศึกษาดีๆเนี่ยไอ้สิ่งที่เขาพูดในปัจจุบันเนี่ยพุทธเจ้าท่านพูดไว้หมดแล้วท่านสอนไว้หมดแล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้เรียกด้วยภาษานี้ไม่เรียกสิ่งนี้ว่า growth mindset เท่านั้นเอง